สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันเพ็ญประสาทเวช พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมอุบัติเหตุ โรงพยาบาลสระบุรี วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วย โดยมีผู้ช่วย2คน ซึ่งมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ค่ะ อุปกรณ์ในการพลิกตัวประกอบด้วย หมอนใบใหญ่1ใบ หมอนใบเล็ก2ใบ วิธีการพลิกตัว ผู้ดูแล เตรียมจัดแขนและขาของผู้ป่วยเพื่อให้ปลอดภัยขณะพลิกตัว เลื่อนตัวผู้ป่วยให้อยู่ขอบเตียงด้านขวาเพื่อจะพลิกตะแคงตัวมาด้านซ้าย จัดแขนซ้ายของผู้ป่วยกางออกและพับมุมข้อศอกเกือบตั้งฉาก จับแขนขวาของผู้ป่วยพาดบนหน้าอก ปลายนิ้วมือชี้ไปด้านที่จะพลิกตัว จับขาขวาไขว้ทับขาซ้าย ผู้ดูแลคนที่สอง มือด้านขวาประคองไหล่ มือซ้ายประคองสะโพก ผู้ช่วยคนที่หนึ่งช่วยออกแรงผลักพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยมาทางด้านซ้าย จัดตัวผู้ป่วยให้อยู่แนวกึ่งกลางเตียงพอดี ใช้หมอนใบใหญ่ประคองหลังเพื่อป้องกันผู้ป่วยไม่ให้พลิกตะแคงตัวกลับ จัดให้ผู้ป่วยนอนตะแคงโดยจัดให้ขาข้างบนงอมากๆ ขาล่างเหยียดตรง ใช้หมอนเล็กรองใต้เข่า หมอนเล็กอีกใบวางบริเวณหน้าอกผู้ป่วยให้ผู้ป่วยกอด จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนสบายๆ ไม่เกร็งลำตัว